เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคฮะทุกคนครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมารีวิว Stand ตัวหนึ่งให้ทุกคนดูเนาะนั่นก็คือ Stand ตัวนี้เลยครับ นี่ Star Platinum นะครับก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็น Star Platinum Over Heaven นั่นเองนะครับทุกคนครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกเนาะว่าตัวละครนี้มีวิธีทำยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรากดตัว M ขึ้นมาก่อนเนาะนี่นิสัยที่ผมได้มานะครับเป็น Invisible เนาะทุกคน Invisible เนี่ยนะครับมันจะบวกเลือดแบบเยอะมากๆเลยเนาะอันนี้เลือดมันก็เลยเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับไม่ต้องแปลกใจหรอกไอเรื่องของ damage กับเลือดเนี่ยผมไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าค่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Stand แล้วก็นิสัยของแต่ละคนนะครับว่าเราเนี่ยได้ Stand นิสัยแบบไหนมาเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเรามาดูค่าตรงนี้กันดีกว่า ค่าตรงนี้เนี่ย สี่จุดห้า นะครับ ก็คือเราเนี่ยนะครับสามารถกด skill E ได้ทั้งหมด สี่จุดห้า วินาทีนะฮะ กดค้างเอาไว้เนาะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ tier A ลบนะฮะทุกคนครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมนี้ Star Platinum เนี่ยมันดูมันดูต๊อกต่อยจัง เออผมเห็นแบบเขาให้ tier Star Platinum น้อยมากๆเลยนะ ส่วนใหญ่ The World เนี่ยจะเป็น A บวกถึง S แล้วก็ เอส เอส เลยนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Stand ตัวนี้ โอเค ดูรูปร่างกันครับ Star Platinum ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะมีผ้าพันคอสีแดงเหมือนมิคาสะนะทุกคน <laughs> มิคาสะในเอ่อไททันนะครับนี่ Stand มันก็จะเป็นโทนสีขาวทองแบบนี้เนาะผมว่าผมชอบนะ สวยดีนะครับ มันดูแบบดูเป็นพระเอกดีอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ดูบทพูดกันหน่อยครับ
うん、まあまあだ。
เออ <laughs> โคตรสั้นเลย
てめえは俺を
เออ
怒らせた。
โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเขาจะกระซิบใครนะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคนมาเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้สามารถ Over Heaven ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่างแรกเนี่ยนะครับ เราจะต้องมี Star Platinum ก่อนเนาะ Star Platinum หาได้จากไหนครับ ก็หาได้จากธนูธรรมดาเนาะแล้วก็มีธนูไอ้นี่ไหมครับ Star Platinum Star Platinum หาได้จากธนูธรรมดาอย่างเดียวนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิ ธนูเรืองแสงก็หาได้ครับ ถ้าเป็นธนูเรืองแสงเนี่ยมันจะมีโอกาสออกเยอะกว่าธนูธรรมดานะครับทุกคนครับ ในตัวผมมีสักดอกไหมอ่า อันนี้นะครับ มันจะมีโอกาสออกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นบอร์ดเล็กเนี่ยจะมีโอกาสออกอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราได้ Star Platinum ธรรมดามาแล้วนะครับทุกคน เราเนี่ยนะครับก็ทำการหาสมุดนี่ ดี โอ Diary ครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าถามว่าหาได้จากไหนครับ ถ้าง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็หาตามถนนครับ แต่ถ้าแบบ advance ขึ้นมาหน่อยเนาะ ใครที่แบบเลเวลเก้าสิบบวกแล้วนะครับ ก็ไปที่ตรงนู้นครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะทุกคน มันจะมีบอสโจทาโร่อยู่นะครับ มันจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาที ไปตีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ ดี โอ Diary มาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยก็แนะนำเป็นหาตามถนนก็ได้ครับ ง่ายดีเนาะ แต่มันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่ว่าจะเจอหรือเปล่า หรือไม่ก็ไปขอจากเพื่อนก็ได้ครับทุกคนง่ายดี ดี โอ Diary เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเนาะว่าต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ อาจจะแบบ หกสิบ ขึ้น เจ็ดสิบ ขึ้น หรือไม่ก็ สามสิบ นะครับ ส่วนใหญ่ เอาง่ายๆทุกคน ถ้าเราแบบว่ากดแล้วมันไม่เปลี่ยนให้เราเนี่ยนะครับ แสดงว่าเลเวลไม่พอเนาะ เออ ก็ดูที่แชทตรงนี้ครับ มันจะบอกเลยครับว่าเราเนี่ยเลเวลไม่พอเนาะ ต้องการเลเวลเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะบอกเลยครับ ช่องแชทในเกมเลยครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ รีวิวเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ตีธรรมดา เฮ้ย ตีสิบสามเลยนะ ติดคิประมาณสิบแปด อันนี้น่าจะเป็น damage ที่ไม่โดนบวกเลยนะทุกคน น่าจะเป็น damage แบบพื้นฐานแบบระดับ non เลยนะครับ เพราะว่านิสัยนี้มันน่าจะบวกแต่เลือดอย่างเดียวเนาะ ดูดิ เลือดตั้งพันห้า <laughs> โอ้โห แบบเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับ โอเค คลิกขวาครับ power punch โบ้งเข้าไปประมาณ สิบเก้า แล้วก็ skill E ครับ skill E ก็ออร่าได้ทั้งหมด สี่จุดห้า วินาทีนะฮะ อืม ดอกละเจ็ด โอเคอยู่ skill R ครับ Heavy Punch โอ้ย สามสิบหก ต่อมาครับ skill T skill T นี่จะเป็น Star Finger นะฮะ อ่า ก็จะเป็นการโจมตีระยะกลางๆเนาะ แล้วก็ skill Y ครับ skill Y มีไหมเอ่ย skill Y ไม่มีเนาะ มี อี อาร์ ที นะครับ แล้วก็ skill F skill F ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น skill Time Skip หรือเปล่าครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เอ่อ skill F มันเป็นไอ้นี่ครับทุกคนครับ มันปาอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนปาลูกกระสุนปืนใหญ่หรือเปล่า Pellet Flick Pellet ไม่แน่ใจนะครับ นี่ทุกคนดู skill F โอเค ก็คล้ายๆกับการยิงปืนของอ่า Stand ทั่วไปนะครับ หรือ The World ก็จะเป็นปามีดเนาะ แล้วก็ skill G ก็เป็นการป้องกันปกติครับ skill H ครับ skill H นี่เป็นไอ้นี่เลยทุกคน Time Skip ผมจำได้แล้ว นี่ครับ อ่า เห็นไหม เออ ประมาณนี้ ก็มันจะเคลื่อนย้ายเราเนี่ยนะครับ ไปที่สูงก็ได้เนาะ หรือจะแบบว่าไปลาดของเขาก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ สกิล J ครับทุกคน ดูนะ เท่มาก
やれやれ。
นี่ประมาณนี้นะครับ ยาเลยาเล ก็คือเขาจะทำการจับทุ่มสองที ต่อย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 นะครับ แล้วก็ต่อยติดคิครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนี้เนาะ Star Blade Down นะครับ ต่อไปครับ สกิล Z ครับ ก็เป็นสกิลหยุดเวลาเนาะทุกคน
スタープラチナ。
ไอ้หยุดเวลาประมาณนี้ กดสกิล E ก็ได้นะครับ หยุดเวลา อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมาครับ สกิล X สกิล X นี่น่าจะเป็นกระโดดหรือเปล่าครับ อ่า กระโดดขึ้นที่สูงนะครับ สกิล X ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสกิล X กับสกิล F เนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ สกิล F ก็ขึ้นได้ เอ้ยไม่ใช่สกิล H ดิ สกิล H กับสกิล X นะครับ นี่ เห็นไหม มันก็ขึ้นได้เหมือนกันอะเออ แล้วมันต่างกันยังไง เห็นปะ เออ แปลกอะมัน มันดูไม่มีประโยชน์เลยนะครับ มันดูซ้ำๆกันเนาะ สกิล H เนี่ยมีประโยชน์กว่าเยอะเลย โอเคครับทุกคนสรุปแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับ จะมีสกิลทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สกิลนะครับทุกคนครับ มีทั้งหมด สิบ สกิล แต่จะเป็นสกิลของตัวมันเองเนี่ย เจ็ด สกิลเลยนะฮะ จะมีสกิล T นะครับ Star Finger แล้วก็สกิล F เอ้แล้วก็สกิล H ครับ อ่า แล้วก็สกิล J สกิล J นี่เท่มากเลยผมชอบมาก
やれやれ。
ไอ้สกิล Z อยู่เวลา
ザ・ワールド。
อ่า แล้วก็สกิล X กระโดดขึ้นที่สูงประมาณนี้นะครับทุกคนครับสำหรับสกิลเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย ต่อมาเนี่ยลองดู perk กันหน่อยทุกคน perk Stand ตัวนี้มันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ มันจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็มันจะมีสอง perk ครับที่เหมือนไม่มีความสามารถอะไรเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไม นี่เห็นไหมทุกคน no description นะครับ มันก็อัพไว้ให้แล้วเนาะ เนี่ยสามอันเนี้ยครับ อันนี้คือแบบปกติเลยใช่ไหม อันเนี้ยมันคือแบบมันมันเหมือนมันโดนอัพไว้แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยแต่แบบมันใช้แค่ศูนย์ point เองครับทุกคนครับ โอเค ไม่เป็นไร มานี้ครับ อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการบวก damage นะครับของสกิล Star Finger นะฮะทุกคนครับ ถ้าผมเอ่อถ้าผมไม่มั่วเนาะ เพราะมันเขียนว่า Star Finger Strike are more เอ่อ powerful นะครับ ประมาณนั้นเนาะ Star Finger มันก็บอกชื่อไว้แล้วอะ่ะ น่าจะใช่นะทุกคน อืม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ Star Platinum เนี่ย มันใช้ point ในการอัพ perk ให้ตันเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ point เลยนะทุกคน โคตรเยอะอะ ดี โอ ใช้แค่ สิบเจ็ด เองนะ แล้วก็อันนี้ครับ perk สีฟ้า perk ทางด้านสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น perk การหยุดเวลาครับทุกคน ถ้าเราอัพถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันสามารถหยุดเวลาให้เราเพิ่มขึ้นได้เป็น เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยมากๆ โคตรเยอะ หยุดเวลาได้โคตรนานนะ แต่มันจะแล้วแต่ stand ด้วยครับทุกคนครับ ต่อมานะครับ perk สีส้มเนี่ยก็จะเป็น perk การบวก damage ให้เราเนาะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย stand ทั่วไปมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีแค่ถึงตรงนี้เนาะ เห็นไหม มันจะมีแค่นี้ใช่ปะแต่ว่า Star Platinum เนี่ยมันสามารถดีด damage ตัวเองขึ้นไปได้อีกนะครับ ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมทำการอัพให้หมดนี่เลยแล้วกันนะครับ โหทุกคนครับ เหมือน ยี่สิบสี่ point จะไม่พอ เผลอๆปาไป ยี่สิบแปด ครับทุกคนครับ ดูดิ ขาดอีก สี่ point โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม เอ่อ เพิ่มอีกสัก สี่ point แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ จะได้เห็น damage เนาะ นี่ฮะทุกคนครับ ผมไปฟาร์มมาแล้ว ผมสามารถอัพ perk ได้จนครบทุก perk แล้วนั่นเองนะฮะ นี่เลยตามนี้ ไอ้สองอันนี้ก็ตามที่ผมบอกครับ มันอัพไม่ได้เนาะ นี่มันจะอัพได้ทั้งหมดเท่านี้นะครับ มาคราวนี้เนี่ยเราไปแบบว่าเช็ค damage กันหน่อยแล้วกันนะครับ เป็น damage พื้นฐานนะทุกคน อ่า เช็ค damage กันหน่อย แล้วก็ เอ่อ ต้องไป test ไอ้นี่ด้วยครับ ไอ้อะไรนะ ไอ้ skill Star Finger ครับ กับ skill หยุดเวลาเนาะ ผมแนะนำถ้าอัพ perk แล้วเนี่ยให้รีตัวครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ย perk มันไม่ทำงานแล้วทุกคน มันจะดูเหมือนว่า perk เอ่อ แบบเหมือน perk ไม่ช่วยอะไรใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ มันต้องรีตัวครับ นี่ เฮ้ย ต่อยสิบแปดเลยนะ เออ ยี่สิบเจ็ด เก้าจุดเจ็ด ห้าสิบ Star Finger สี่ห้า แล้วก็ skill F สามสี่ H J
いや
เออ ประมาณนี้ skill Z ครับ skill Z เนี่ยจะเป็นแบบว่าหยุดเวลาได้นานมากๆครับทุกคนครับ เออ เดี๋ยวผมจะลองแบบหยุดเวลาแล้วลองรัว skill ดูเนาะทุกคนครับ ว่าไอเนี่ยมันจะตายไหม ถ้าไม่ตายไม่แปลกนะ เพราะว่านิสัยมันไม่บวกอะไรเลยนะครับ ในเรื่องของ damage เนี่ย
スタープラチナザワールド。
นี่โอเคหยุดเวลาแล้ว
スターフィンガー。
โอ้ประมาณนี้ครับทุกคนครับ <laughs> คือมันหยุดเวลาเท่ากับพอๆกับ The World เลย แต่ว่า The World เนี่ยเหมือนจะแบบว่าจุดกดปุ๊บมันจะมาแบบเร็วกว่า Star Platinum นิดนึงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะทุกคนครับ แต่ก็จะประมาณนี้เนาะ เออ แล้วก็ Star Finger เหรอ Star Finger มันมันบวก damage ยังไงนะ
スターフィンガー。
อืม ผมไม่แน่ใจอ่ะทุกคนครับว่าไอ้ perk ข้างบนนั้นเนี่ยมัน แต่มันบอกว่า Star Finger นะ Star R More Damage Powerful ทั้งหมด ยังไงวะ ไม่ค่อยเข้าใจ ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับ Stand Star Platinum Over Heaven นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย ลาไปด้วย นี่เลยอยู่เวลา
スタープラチナザ・ワールド。いや。